สวัสดีครับเดี๋ยวผมคิมกาโมแคสเตอร์ในเกม Minecraft กันนะฮะ นี่นะฮะคือ Minecraft เซิร์ฟของผม ให้มาเล่นเซิร์ฟ PvP ของ ทาง Steam Knowledge กันนะฮะ นี่ก็เราจะเล่นเซิร์ฟแบบปกติของผมกันดีกว่า นะ เล่นเซิร์ฟนี่ฮะ อืม โอเคนะฮะ ของแอบไปโกงนิดๆหน่อยๆนะแต่ตอนนี้บ้านผมก็ไม่รู้จะถูกเกลียนกันหรือเปล่า ว่าแล้วครับบ้านผมถูกเกลียนกันนะฮะ เสียงแล้วก็ขอประทานอภัยด้วยนะฮะ อันนี้ก็มีพลาดอะไรก็ขอประทานอภัยด้วยนะฮะ อ่า เสียงการระเบิดอยู่ค้างคากันนะ ถ้าว่าท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นเกมแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะ แต่ผมว่าใครรู้จักใครเห็นคลิปนี้ก็ไม่ควรเล่นนะฮะเนื่องจาก ต้องใช้ต้องมีชื่อเหมือนผมเท่านั้นนะฮะ นะครับเบอร์โทรเป็น ไอ ดี นะฮะใครอยากติดต่อผมอยากเป็นสปอนเซอร์ผมก็ติดต่อมาได้นะฮะ ชัด เขียนอะไรผิดวาวะ สองห้าสี่ห้า เอ้า เอ้ากูก็ใส่ กูก็ใส่รหัสถูกแล้วนี่หว่า เป็นเพราะชื่ออันนี้กูว่า ให้คนจะใช้ชื่อนี้ มันก็ไม่ได้นะฮะเนื่องจากเขาต้องเขียนแดดเลยนะฮะ ใครเขียนเซลชื่อว่าคิมกาโมแท็บ สองก็ได้นะฮะ ก็สามารถเข้าได้ของผมได้เหมือนกันนะฮะ เซิร์ฟ วี ไอ พี นะฮะวันนี้จะมาเกณฑ์คนกัน มันอัปเดตใหม่ล่าสุดมานะฮะคนจะลองเล่นกันดู ล็อกอิน password ศูนย์เก้าศูนย์สองห้าสี่ห้าสองแปดสอง โอเคนะฮะ เนี่ยเอ็กซ์เลเป็นแบบนี้ อือฮึ อืม โอเคนะฮะแล้วก็ของเก็บในกล่องกันดีกว่า นี่ ของเต็มอีกแล้วนะฮะ จี พี เอส ใครชื่อ เจ เอส กันวะ เราจะบริจาคของกันนะฮะ เล่น ที่เล็กนะฮะ เขาจะมาฟาร์มของดีใช่แบบนี้ฮะ โอ้มีแต่ของสตาร์โอ้ย เอ๊ะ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 เอาเพื่อนกูนี่วะ โอ้ no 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 อย่าวะอย่าอย่า อย่า อ่ากินอีกจ้า เราได้วิ่งกันดีกว่านะฮะไม่เป็นอยู่เป็นเป้านี่ให้แก่ใครบางคน แล้วก็จะตายด้วยโอ้โห ไล่ฆ่ากันฟอง ฮันเตอร์ เออ นี่ โอ้ย โอ้ย อ่าอ่านี่ นี่ เราวิ่งเห็นแล้วฮะ แล้วเราก็จะตายกันแล้ว ไปพอจะทำเวลาพวกมันได้สัก ระยะหนึ่งนะฮะ โอ้ โห เดี๋ยวโหดยศโหดกันอีกแล้วนะฮะ อืมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ตายฮะเออ ทำไมแมป วี ไอ พี ต้องถูกคนฆ่าอย่างเดียวนะฮะ แต่ตอนนี้ผมก็เงินในเกมผมก็แทบจะไม่มีด้วยนะฮะ ตายแล้วก็เสียหนึ่ง ร้อย พี จี ของเกมนะฮะ เออเรียกคนตามไปยัง โอเคใครตามฮะ แล้วอีกหนึ่งต้น ตัวหาที่หลบอยู่กันสัก รีบนั่งก่อนฮะ ค่อยนะฮะ ครับคนโกงครับขณะนี้ โอ้โห นะครับแบบของฮาร์เดอร์เหรอ อืม ไอ้เหี้ย โอเคนะฮะ ช่วงก็เป็นแค่นี้นะฮะ เออเออเอออย่าตีดิอย่าตีนะจริง อันนี้ เฟลลี่เฟลลี่เฟลลี่ เอ๊ะเอ๊ะมาละ หลักนะฮะ โอเคครับผมขอจบคลิปแค่นั้นนะครับพบกับอาการแหลก อย่าลืมกดแชร์กดแชร์กด subscribe และไปร้อนในกันด้วยนะครับขอบคุณครับ。